สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนทำเอ่อกำไลพาสเทลนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเอ่อลูกปัดพาสเทลนะ เป็นลูกปัดแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้เป็นแบบพาสเทล อันนี้ของเราก็มีไม่เยอะนะ ก็คือตอนนี้ที่นอนเอาไปซักอยู่นะคะ เลยต้องแค่นี้แหละเนาะ ก็จะมีพวกไอ้พวกมงกุฎที่มันเอามาให้เนี่ยนะ หมีแล้วก็ดาวนะคะ ถ่ายในโอเค ถ้าถ่ายในกระจกก็จะเห็นว่าเราใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็หัวฟูมาก นี่ของเราก็จะมี มีดาว มีหมี มีมงกุฎนะคะ เอ่อแล้วก็ลูกปัดพาสเทล เอ็นที่เขาให้มาเนาะ สีขาวๆ เนี่ยพอเราร้อยเสร็จแล้วจะเป็นอันนี้แบบนี้ แต่ว่ามันลูกปัดคนละแบบกันนะคะ อันนี้เป็นอันที่เราซื้อมาแถบเนี้ยนะ อันนี้ไม่สวยเลยอะ อันนี้ไม่สวย เราจะไปเอามาให้อันหนึ่งนะ อันละสิบบาทเองอะ เราที่เราซื้อมาแต่อยู่ข้างนอกที่เราไปเอามา รอแป๊บนึง โอเคค่ะ อันนี้นะคะ เป็นลูกปัดอันเล็กๆเนี่ย อันละสิบบาทเองนะ แต่ว่าเขาเลี้ยงสีไม่สวยอะ เนี่ย มีอันเนี้ยนะ อันนี้ที่เราซื้อมา แล้วก็มีอันเนี้ย นี่เป็นผีเสื้อ แล้วอันเนี้ยสีมันแป่นมากอะ สีแดงชุดชาติ เพราะว่าอันเนี้ยเราร้อยเองอะนะ มันก็ดูดี ก็มาทำกันเลยดีกว่า เราจะวางกล้องไว้ตรงไหนดีอะ ตรงนี้อย่างแรกนะคะเอาเอ็นมา แล้วก็เออกลัวจะบัง อุ้ย ขออภัยค่ะ นี่นะคะเอ็นน่าจะเห็นถ้าวางกับตรงนี้ โอเค แล้วก็ไม่ต้องไล่สีก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ เออ เราไปค้นๆดูอ่ะ มันมีลูกปัดแบบนี้อีกอ่ะ อีกเยอะเลยอ่ะ เราก็เลยเอาอันนี้มาทำแทนก่อนนะ อันเนี้ยนี่ห้อยดาวด้วยเห็นไหม ก็ใส่ได้เลย อืม เออ ถ้าใครผูกไม่เป็นนะคะ ใครผูกไม่เป็นอ่ะ พอเราใส่อ่ะ มันจะ มันจะขาดได้แล้ว เอ็น ประมาณนี้นะคะ ของเราก็จะมี เราให้ดูนะว่ามีอันไหนบ้าง แถบนี้เป็นอันที่ซื้อ แถบนี้เป็นอันที่เราทำเองนะคะ ก็ อย่างละสามอัน อันนี้ก็จะเป็น ผีเสื้ออันนี้นะคะ ซื้อมายี่สิบบาท แล้วก็เป็นวงกลมมันเล็กนะคะสิบบาท แล้วก็เป็น ผีเสื้อ สีแบบ มันจะแตกต่างอะนะ ถ้าจะเห็นนะ อันนี้เป็นของที่ซื้อมานะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ก็อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นอันที่เราทำเมื่อกี้นะคะ จะเป็นอันนี้ เราจะให้ดูสี นี่นะคะ ก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ก็มีอันนี้ค่ะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ นะก็มีไม่เยอะมีแค่หกอัน เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะไง เออ ก็สกุชี่ เราจะให้ดูสกุชี่เลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจรีวิวไปอีก อันที่เราทำเองนะคะ ก็มันเลอะเทอะนะในเนี่ย มีแค่สามอัน อันแรกก็จะเป็น นี่นะคะ อันนี้มีพวงกุญแจด้วย ก็มันเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็นิ่มมาก พวงกุญแจให้ด้วย นี่นะคะ นิ่มมาก ตัวแช่ตู้เย็นอ่ะ มันจะ มันก็นิ่มเหมือนเดิมนะ โอเคค่ะ เมื่อกี้แม่เรามานะเลยต้องสต็อป ก็เป็นอันนี้นิ่มมาก แล้วก็นี่ค่ะสีเขียว ก็ซอสช็อกโกแลตเหมือนกับอันนี้ นะคะตอนนี้แทบจะเหมือนกันเลยแต่ว่าคนละสี แล้วก็อันนี้ค่ะนิ่มมาก นิ่มกว่าทุกอัน เพราะเราไม่ได้ทำท็อปปิ้งอะไรข้างหน้านะ ได้แต่ราดซอส เนี่ยมันเหมือนของขนมหวานมาก นิ่มมาก ก็จะมีนะคะ มีอันนี้ มีอันนี้ค่ะ แล้วก็มีอันนี้ โอเคเรามาให้ดูแค่นี้แล้วนะ แค่นี้ก็ห้านาทีแล้วก็วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย